อันเมื่อคืนนี่ก็ อันพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่น้อค่ะเมื่อคืนนี่ไปเบิ่ง อ่ารถแห่เป็นยังไงบ้างคะมีความสุขดีบ่นะคะฝนตกแล่นเข้าร่มทันบ่ <laughs> นะคะมื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันค่ะ เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีมีแม่แม่หลายคนเพิ่นก็ถามว่า อั่น เป็นจั่งใดแหน่น้อพักโรงแรมใดนอนสบายบ่ โรงแรมสบายสะอาดสะอ้านพี่น้องคะ สะอาดสะอ้านดี ที่นอนแบบเรียบ แบบเรียบร้อยเลยแบบเพิ่นแบบคือจั่งโรงแรมปกตินี่ล่ะพี่น้อง ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีตู้หยอกตู้เย็นมีทีวีให้ครบพร้อมเลยค่ะ มาดึกดึกเนาะบ่ได้จองโรงแรมไว้ก่อนพี่น้องค่ะแต่ประทับใจอยู่อย่างหนึ่ง ประทับใจฝักบัว <laughs> ระบบอาบน้ำนี่โอ้เพิ่นเซอร์ไพรส์หนูขนาดเลย ไม่มีโรงแรมที่ไหนที่จะ สุดยอดได้แบบนี้เลยหาหาโอกาสแบบนี้ไม่ไม่ได้อีกแล้วพี่น้องคะ แบบว่าระบบน้ำอุ่นนี่แบบบลูทูธเด้อพี่น้อง <laughs> มีสายสองสายแต่ว่า มันน่าสิเป็นแบบบลูทูธแต่ว่าหนูอาจสิใช้บ่เป็น มันเป็นแบบบลูทูธ แล้วก็ระบบฝักบัวนี่ เป็นระบบน้ำมาจากเทือกเขาเอล <laughs> ที่ไหลลงมาพี่น้องลองจินตนาการตามความเว้าหนูเด้อ ที่ไหลลงมาตามท่ออันตามกระบอกไม้ไผ่อะนะค่ะคือจั่งในโฆษณาเนาะไหลจอกจอกต่อจากไม้ไผ่ลงมาเดะค่ะ บัดน้ำมันมาแรงมันก็มาแรงแม่นบ่พี่น้อง <laughs> น้ำมาค่อยก็ ซอมเอาซอมเอาได้ซอมเอาเนาะหากแต่ว่าบรรยากาศดีค่ะเหมือนอาบน้ำอยู่กลางเทือกเขาเอลนะคะน้ำเย็นชื่นใจดีพี่น้องค่ะ
บัดยามมาแรงเด้
อาบมื้อนี้ฮะ
บัดยามมาแรงเฮ็ดจั่งใด
บัดยามมาแรงก็พุ่งใส่หน้าเลยค่ะ เอามันเป็นบรรยากาศธรรมชาติเดะนี่ฟีลธรรมชาติ
อ๋อ เออ
บ่มีอีกแล้วนะคะแบบว่าอ่าอาบเย็นวันนี้อาบวันนี้เย็นไปถึงอีกสามวันพี่น้องค่ะมีแรงคักค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ จากบ้านสู่กทม
เต้แน่แน่
เอาละแม่
น้ำตาเจ้าเอ้ยไหลลงเลยสะอื้นตัน
เอาฝนตก
ป๊าดฝนตกแรงมาก
เขาเหยียบเขายำใจช้ำแท้น้อ
ฝนตกฝนตก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อยากพบพ่อ
น้ำท่วมซะเนาะ
ท่วมแล้วค่ะท่วมตั้งแต่หมู่บ้านแล้ว
เมื่อเขา
เสียงน้ำไม่ค่อย
กิน
ข้อ
มันท่วม
ดอก
อักเสบบ่ยาย
แล้ว
ข้ออักเสบบ่
บูรถไฟ
แฮม
ลองนั่งลองเอ้ยยืนก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พูดรถไฟ ดังไกลเทียบสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผ่านมาเจอสุขเถิดจ้า วันวิวายินดีนำเด้อ ให้ความรักเขากับเธอ ปานไกลขันเกิดกีดาขันน้องห้องห้องแหงแหง
ให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียวเที่ยวแต่เลี้ยวสองรอดหน้าตารถไฟ
หลองชิวแห้ง
สาว
เป็นไส้หนักเหรอ
สาวอุบลลาจากคนละเขาลายใจ ได้ยินเสียงล้อรถไฟ กระแทกแดกดันเข้าไปต่อลำใส่ชื่อกระชับปูนปูนชื่อกระชับชื่อกระชับปูนปูน
เออแต่เรื่อง
ชื่อกระชับชื่อกระชับปูนปูน
โอ้ยอย่ามาให้ฉันขึ้นแน่เถอะ
เอาเมีย
แอม แน่ มันต้องขืนพอบังไฟเลย แน่ พี่จ๋าสนใจน้องจะน้ำตาน้องดังก้องวันเวิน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 วันมอวันเวิน วูดรถไฟมาทำใจซื่นเรื่องเดินแม่นเขารถนั้นเขาเขตบางกระดองงอใส่กันเป็นวงสั่งมาส่งสันน้อง
นั่งมองทิวเขาสันฟ้าร้อนป่า บอกแค่นั้น มันสูงสุดแล้วละน้องป่านใดเดวเฮ้ยรถสิเลยเขาก่อน
จบ
นั่งน้ำตะยศคนบนรถอย่าอายเขาแค่น้อง
ไป
สร้างมาตัวมาลอมากหัวพอแม่ปินลิ้นเฟียน
เร็ว ไป
เลียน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 รถย้าย เลียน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 รถย้ายแล่นนี่ไล่เคลื่อนย้ายขบวนหน้าต่างป่องไส้ลมทวนล้อมมันทวนตำตึงวางใจเป็นมือ เอ้ย
หน้ากลางปอกซ้ายลมทวนลมมันทวนต่ำตึงวางใจลม
วางใจล้อมมันทวนตำตึงวางใจ รถไฟเสียงเชือกกระชับคนละกี่
รถไฟเสียงชึกกระชัก
เจือกระชักบวดข้างปนปนลมล่องต้องลมมาสูนปูนปูนปูนจนมุนแหลกใจปูนปูนปูนละจนมุนแหลกใจ
ทางไก่เวลาพันเปลี่ยนทางไก่เวลาพันเปลี่ยนปฏิทินเปลี่ยนมือเขาลวงเหมือนความม่วงกามาเทือนี้ในวันที่แม่นฮักละโอ้ยนั่นลาผู้นานวลนี่นา ลันนาผู้นานวลนี่นาเปิดศรัทธาฮักอายมันกินกินกี้กินกี้กินกินสั่นจุนดุนจุนดุนจุนดุนสวดจุนดุนพ่อป่านหางเอืองให้มันเยืองสุขตายในทอดรออยากคอนแม่นน้ำหัวจังเป็นสัวนอใจของอายถึงจุดหมายปลายทางกรุงเทพให้มันเสียแต่ห้องนี่ละหยดน้ำตาสิจำไว้
สวัสดีครับ
หยดบนรถไฟขบวนช้ำ ขบวนโอนช้ำ
นี่
ของแท้
เพลงนี้
โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวอย่ายุ่งกันสูออกซื้อเอาไปแล้วอ่ะน้องกล้อง
อ่าคุณกองว่าอยู่ก่อนจับเองอ่านเองเลย
เออ พร้อมลายเซ็นนะครับผมเอาเดี๋ยวโคเล่ให้ เอาโจกลูกโจก
ปาดผู้ใดล่ะบ่
มาปาดแต่ละเสียดเสียดสะออนจะควางคักแท้
บักนี่มันคือรอแต่ว่า ทำพ่อล่ะมันลูกหลายโอ้ย
เมียไหนบ่เศร้าเด้อเพชรมันเด้อเมียน้ำอ่าบอพะนะอ่ะคุมีแม่ แม่คือว่าขัดไทยมาเนี่ยคุณ
เป็นจังก็ว่าเครียดอิหยังก็ว่า
บ่บ่ได้เครียดหยังจักเม็ดเลยนี่โอ้ยกินกินน้ำสองขวดอิ่มหลาย
เอาข่อยยังว่าข่อยซื้อมาเพื่อเจ้าอยู่ข่อยไปตลาดนะครับทำไปโบดเบิ้งข่อยซื้อลูกชิ้นแล้วก็มาล่าแล้วก็ย้ำมาไว้ให้เจ้า
แม่นอยู่แซ่บแซ่บ
ข่อยเอามาว่างตั้งโต๊ะลง
แต่ว่าบ่ได้กินน้ำดอก
เอาข่อยมาว่างลงบัดนี้ซุมพี่ๆน้องๆเขาก็อยู่หันข่อยก็เอิ้นเขาเจ้ามากินน้ำ
มันเจ้ามีหัวใจเจ้าห่อไว้ข่อยแล้วปานนี้
เอา
มันบ่ได้ตกฮอดผู้อื่นดอก
ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าหิวแต่ว่าข่อยก็ตั้งใจซื้อมาเพื่อเจ้าอยู่
ข่อยเข้าใจข่อยเข้าใจ
ข่อยก็ซื้อมาเพื่อเจ้าข่อยก็ซื้อฮอทดอกกับซื้อยำซื้อมาล่าถามพยาโบดเบิ้ง
โอ้ยคือสิเสียพักเนาะ
ข่อยไปซื้อข่อยว่าเออซื้อไปฝากพยพยกล่องเขาแล้วลงเวทีมาหาแล้วหิวข่อยวางซีไอ้โบดอะ
โอ้ย
ข่อยซื้อห่อบักใหญ่หนึ่งถุงบักใหญ่หนึ่ง
อืออือโอ้ยข่อยเข้าใจอยู่
ข่อยว่างไว้หลังเวทีนั่นเขาเจ้ามาก็เลยเอิ้นน้องๆมากินน้ำ
โอ้ข่อยในที่นี่
เจ้าก็ลองเพลงเวทีข่อยก็บ่กินว่าสิเบิดเนาะ
โอ้โอ้จังซั่นบ่ยัน
เดี๋ยวสิซื้อมาสู้กินไม่ดอก
บ่ข่อยอิ่มหลักกินน้ำสองขวดอิ่มล่ะบ่
เจ้าอยากจะข่อยจะไปกิน
บ่ข่อยบ่อยากหยังล่ะบ่
เอา
ข่อยกลับขอนแก่นนี่ข่อยก็มีแนวกินแล้วข่อยสั่งแก็บกินก็ได้ทอดไข่ต้มไข่มื้อนั้น
ข่อยตั้งใจอยู่ว่าข่อย
ต้มมาม่าก็ได้ดอกวะ
ข่อยก็
วาสนา
ลูกชิ้นแดงไปกินแล้วมันแซ่บแล้วได้ข่อยก็ว่าเออซื้อไปฝากพ่อใหญ่กองในพ่อใหญ่โบดสดอกก็เลยซื้อมาสองห่อ
แม่นๆ